โอ้ my god แบบอะไรวะเนี่ย อยู่กับหัวสวัสดีท่านด้วยนะคะอยู่กับหัวไข่ ทุยอยู่กับ petGame TV นะครับ ตอนนี้เราก็ อะไรวะนะ เจสันวอฮีมันถือ อ้อช่างแม่งเปิดไฟ เรียกไปสำรวจอะไรนะครับ ว่ามันจะมี ไม่ไปแล้วได้ไหมอ่ะ ช่วยด้วย เราต้องไปใช่ไหม ไปแล้ว เอ็นน่ากลัวตรงไหนเลย ไม่มีอะไรหรอ เอ้ย อะไรวะ หุ่นยนต์หุ่นยนต์ โอ้โห อือหือสารภาพมันกำลังไปกี่อะไรเหรอ โอ้ my god ที่นี่ที่ไหน และให้ โอ้โห ไม่ได้อยากขึ้นไปเลยนะ เป่ามองคนที่หนึ่งแบบนี้ ไม่ไป ฉันจะไม่ไปตรงนั้นเด็ดขาด เพื่อนเอาปืนมาจากไหนอะ โซนิกผี สวัสดี โอ้โซนิกอ๋อ my god โซนิกอ้าแม่งมีผีเต็มเลยใช่ไหม โอ้โห ชัดเลย โซนิกตายหาแล้ว โอ้ my god เอ๊ะเอาปืนมาจากไหนเพื่อน ปืนนะปืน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 มาจากไหนอะ Follow me Oh my god ตอนนี้ เราเจอใครก็ไม่รู้ Come here ผมก็บูภาษาอังกฤษออกนะ ไม่ใช่ โอ้อะ ทำยังไม่กี่เห็นสเลนเดอร์แมนโอ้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  my god my god โอ้ตัวยังใหญ่ ตัวยังใหญ่ข้างหลังทุกคนข้างหลัง ยิงมันยิง เออเจอกันเรียบร้อย โอเคนู่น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 ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> น่ารักมากกว่าวะ เอาทำอะไรครับ เมื่อไหร่ผมคุณจะจับผมได้นะ <laughs> ยิงสิ โอ้ร้อยตายห่าก่อนหรือไง โอ้ก็น่ากลัวมากเลย เอาอะไรใครวะนะ นี่มันเอเลี่ยน โอ้ my god เพิ่งจะเคยเล่นมาอันแรก และนี่อะไรนะ เอเลี่ยนตายแล้ว ใช่ไหม โอ้ my god เอเลี่ยนมึงเอายาอะไรมาด้วย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ยานั่นไม่ใช่เหรอที่เราพอเกิดสารเอออะไรเอ็กนะ โอ้โอ้ เมื่อกี้นี้อะไร ใช้กันได้ช่วยบอกที แล้วมันปิดอะไรวะนะ คนน่ากลัวเลยที่ไหนนะ โอ้ยสไลเดอร์แมนก็ตายหาไปแล้ว โดนใครไม่รู้ค่ะ เอ้ย ใครปิดอะเอ้ย ใครปิด โอ้โห เปิดไม่ได้ ไอผีเวนทำอะไรกับกูเนี่ย เราติดแล้ว โอ้ไอผี มึงทำเชี่ยอะไรเนี่ยก้อย ผีเวน อ๋อ ทำไงดีพวก เราต้องตัดใช่ไหม ฮะก่อนจะตัดก็บอกบอกบอกซ้ายบอกบอกบอกขวาบอกบอกบอก บอกบอกบอก บอกบอกบอกขวาบอกบอกบอกซ้ายบอกบอกบอกตะวันบอกบอกบอกเมื่อไหร่จะมาวะเนี่ย เปิดแล้วมันเปิดแล้วรอดแล้ว รอดจริงเปล่าเนี่ยเอ้ยโอ้โห เอเลี่ยนตื่นแล้วเอเลี่ยนมันตื่นแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอเลี่ยนมันยังอยู่ในนั้นไม่ใช่เหรอ แล้วใครเจอเอเลี่ยนตอนเนี้ย ยิงยิงกำลังกัมมาเซลอ๋อโอ้ยเจ๊สะ รอหรืออะไรนะยิ่งกว่าเดิมอีกใครก็ได้ช่วยเปิดประตูนี่สิโอเค ว้า โอ้ โอ้ช่วยด้วย Slender Man มาช่วยด้วย ใครก็ไม่ได้อะไรอะไรนะเออ โอเคแป๊บนึงนะเดี๋ยว cast เกมก่อน รหัสอะไรแปดหนึ่งเก้าเจ็ดห้าแปดหนึ่งเก้าเจ็ดห้า มารหัสอะไรอ่ะ ใครก็ได้ช่วยบอกทีถ้าใครเคยเล่นแบบนี้ แบบตลกหรืออะไรวะนะ อะไรเหรออ้า ไอ้นี่ไอ้ผีบ้าโอเคอ้าไอเอเลี่ยน ทำไมต้องทำแบบนี้ อ้าปากเหมือนกันเลยเมื่อกี้ผมขอไปได้ไหมอ่ะผมไม่เข้าไปแล้ว โอเคไปแล้ว โอเคไปได้ไปได้ไปบายนะทุกคน ผมเดี๋ยวผมกลับมาเดี๋ยวผมมาซื้อของเจ็ดเซเว่นก่อนบ๊ายบายเอาสันอีกเว้ย เห็นไหมเออเพื่อนเรียกแล้วไปแล้ว โอ้ ลากอย